ครับสวัสดีครับทุกท่านวันนี้ก็ มาพบกับการ ตัดไม้ขายลำนะครับนี่ก็ได้รับเกียรติจากมืออาชีพหลายๆคนมาตัดไม้ให้นะครับ นี่ก็ สองท่านนี้ก็ แทบจะเป็นเบอร์หนึ่งนะครับคนรุ่นใหม่ ชื่อน้องบิวไม้ไผ่เลยครับ เป็นไงครับตัดไม้มา เหนื่อยไหม
ก็
เออ
ค่ะ
อ่าผมอยากให้ ทางน้องที่อาศัยตัดไม้มา มาพอสมควรแล้วครับพอเรียนรู้ว่าไผ่แหล่งไหนดีไม่ดี ไผ่ ในพื้นที่เราเนี่ยโดยเฉพาะพื้นที่อุตรดิตถ์ก็ยังมีหลายหลายหลายโคลนนิ่งนะครับเนาะ มันอาจจะไม่เหมือนกันบางที่โตบางที่ไม่โต เพราะฉะนั้นน้องก็ไปตัดมาทั่วครับบางพื้นที่ไปตัดแล้วมัน มันลำสวยลำตรงเป็นที่ต้องการของตลาด เนี่ยครับตลาดตลาดก็คุณนายครับ มาจากภาคใต้มาซื้อ ส่วนน้องก็เนี่ยมือตัดไป มืออาชีพแล้วครับตอนนี้พอผมก็เลิกแล้วครับผมมาใส่รับเหมาปลูกอย่างเดียวครับ หาต้นพันธุ์ที่ดีมีคุณภาพให้ลูกค้าแล้วครับ ก็ ท่านไหนเรียกใช้บริการน้องก็ เรื่องตัดไม้ให้ดีตัดไม้มีวิธีการนะครับไม่ใช่ว่าใครก็ไปตัดกันได้ครับ ทำยังไงไม่ไม่เหนื่อยมากใช้เครื่องมือเครื่องไม้เครื่องทุนแรง ก็ไม่ลำบากมากก็เรียกใช้บริการน้องก็ได้น้องก็อยู่ตรงไหนครับเนี่ย
อยู่ ถ้ำฉลองค่ะตำบลถ้ำฉลอง
ครับครับแต่ แต่ทุกท่านจะหาหาเจอใน ในโซเชียลได้ครับในสื่อใน เฟซบุ๊ก อะไรครับเนี่ย
ค่ะ บิวไม้ไผ่อุตรดิตถ์
ครับบิวไม้ไผ่อุตรดิตถ์นะครับก็ไปดูผลงานของน้องใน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 เฟซหรือในเพจอะไรของเขาครับ ก็แกไปตัดไม้มาทั่วเหมือนกันเลยครับเนี่ย จะเดินรอยตามผมเมื่อก่อนเมื่ออดีตแต่ผมยังไม่ไหวแล้วครับผมอายุเยอะแล้วแข้งขา ไหวแล้วเดี๋ยวก็อาจจะมีงานหลายๆงานที่มาทำได้เยอะงานเกี่ยวกับแปรรูปพื้นฐานทั่วไปครับ เพราะในพื้นที่อุตรดิตถ์เราโดยเฉพาะแถววังถ้ำห้วยฉลองนี่ก็มีการตีไม้เส้นนะครับ ตีไม้เส้นตำไม้ตะเกียบไม้ลูกชิ้น ซึ่งเอาไปทำต่อเป็นไม้ หมูปิ้งนมบ้างไม้จิ้มฟันบ้างครับ ก็ อ่า การันตีให้น้องก็พูดดีกว่าว่าปลูกไผ่แล้วมันจะจะอยู่ได้ไหมในใน
วางแผน
เจอน้องที่ที่ทำมา เรื่องรายได้ผลตอบแทนครับ
อ๋อ ได้ดีเลยครับผมถ้าปลูกไผ่ถ้าแถวในชุมชนบ้านเราอุตรดิตถ์ครับผม
อืม ครับ
เป็นพื้นที่ที่น่าปลูกไผ่มากครับเพราะว่ามันเป็นแบบ
แหล่งชุมชน
แหล่งชุมชนเศรษฐกิจไม้ไผ่นะครับเนาะ
ครับ
เกี่ยวกับไม้ลูกชิ้นไม้อะไรเงี้ยครับผม เป็นรายได้ที่ดีเลยนะครับ
ครับนี่คือน้องโอนะครับเเก่งเรื่องการตัดไม้มากให้มาดูน้องบิวบ้างครับ เป็นไงครับว่า
ค่ะ
ปลูกไผ่แล้วผลตอบแทนเป็นไงบ้างครับ
ดี ดีค่ะ อยากให้ปลูกกันเยอะๆค่ะ
ครับ
เพราะว่า
โดยเฉพาะ สายพันธุ์ขายลำนะน้องนะ
ค่ะพันพันธุ์ไผ่ซางหม่นค่ะนั่นแหละ
ครับซางหม่นมันมีตลาดที่ชัดเจนนะครับ
ค่ะซางหม่น
ไม่ไม่ไม่ใช่มโน
ใช่ค่ะ
ไม่เอาสายพันธุ์อะไรมโนขึ้นครับ
ใช่ค่ะ เพราะว่าหนูก็ไปตัดมาหลายแปลงก็ไม่พอสักแปลง
ครับ
ค่ะนั่นแหละ
ก็นี่เป็นเครื่องการันตีอีกเรื่องครับสำหรับคนที่เขาตัดไม้มืออาชีพนะครับ
ค่ะ
เขาเขาเขาไปเรียนรู้งานเรียนรู้มาหลายที่ก็เริ่มเริ่มมองดูออกว่าตลาดของไผ่มันอยู่ที่ตัวไหนนะครับ
ใช่ เพราะว่าไผ่ตัวไผ่ซางหม่นนี่เอาไปแปรรูปได้หลายอย่างค่ะ
อ่าอย่างในพื้นที่อะครับ
ทั้ง ในพื้นที่ตำบลถ้ำฉลองนี่ก็ที่ว่าตัดกันนี่นะคะ ใช้ทำไม้ตะเกียบไม้เสียบลูกชิ้นค่ะนั่นแหละ
ที่น้องส่งส่งไปนี่เอาไปทำอะไรบ้างครับ
ที่หนู ที่หนูส่งไปก็มีทำเฟอร์นิเจอร์ แช่น้ำยาอย่างเงี้ยค่ะทำโครงสร้าง
ครับ
ต่างๆเงี้ยค่ะนั่นแหละแล้วก็
เห็นไหมยอดยอดการสั่งซื้อยังยังตอบรับดีไหม
หนูตอบรับดีค่ะ
ครับก็
แล้วก็ช่วงนี้ก็เรื่อยๆค่ะ เดือนนึงก็ออกสี่ห้ารถสิบล้อ
ทำไม่ทันเลยครับ
ทำไม่ทัน
อ่าเน้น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 เอาแรงงานไปในครัวเรือนก่อนนะครับ
ค่ะใช่ค่ะ
เอาเดี๋ยวเรามาดูพ่อค้ารายใหญ่ที่
เดี๋ยวอย่าเพิ่งถามหอบ
เออเออไม่ได้ไม่ได้ดูหน้าไว้ก่อนครับ
หอบ อย่าเพิ่งถามหอบ
มาตั้งไกลมาซื้อไม้ถึงอุตรดิตถ์เดี๋ยวจะมีจะมีจะมีเหตุผลให้ให้ตอบนะครับ
อ่าถามถามมาถามมา
อ่าอ่าพร้อมยังครับเอาอ่า
พร้อมแล้วพร้อมแล้วนั่งอย่างเงี้ย
นี่
หลอกหลอกอบิวมาตัดไม้
ผม ผมว่าไม่รู้มาทำไมมาทำไมมาจากใต้ทำไมไม้ที่ใต้เยอะแยะไม่ไปซื้อมาอะไรมาถึงอุตรดิตถ์ทำไมต้องมาซื้อถึงที่นี่นะ
อ่าไม้รอบนี้นะครับผมผมรับงานมาเป็นไม้ตามสั่ง อ่าเสร็จแล้วเนี่ยต้องต้องต้องเอาแบบไอ้สเปคมันมันมันชัวร์
ครับ
ซึ่งไม้ทางใต้เราก็ test กันหลายรอบแล้ว
ครับ
อย่างที่รู้ๆก็ <coughs> เนื้อไม้บางส่วนที่อยู่ชื้นๆอ่ะ ยัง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 ใช้ไม่ได้
ครับ
นะเราก็เลยต้องวิ่งขึ้นมาเอาตรงนี้ก่อนคือคืออย่างแรกที่ผมต้องการคือสมมติว่าทางนายจ้างก็จ้างมาปุ๊บเนี่ยอย่างน้อยอย่าให้มีคำถามจากเขา
ครับ
สมมติเรารับปากมาปุ๊บว่าไม้สเปคนั้นความแก่อยู่ยังไง
อืม
สมมติเราไปส่งไม้ปุ๊บเนี่ยถ้าจะเป็นมืออาชีพจริงๆอย่าอย่าให้มีคำถาม
เออ ครับครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปนี้พอดีมันยาวไป
มันยาว
เพราะว่าเนื้อหามันเยอะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเจาะประเด็นอีกครั้งหนึ่ง
อืม
อันนี้เป็นของน้องบิวกับน้องโอก่อน
เออ <laughs> มันยาวเกิน
อ่านะ อ่าทีนี้ก็ขอขอบคุณครับน้องที่วันนี้มาตัดไม้ให้ผมผมได้รับเกียรติจากมืออาชีพมาตัดให้ก็ขอขอบคุณมากครับ
มือวางครับมือวาง
ครับครับขอบคุณนะ
อันนี้มือวางทั้งนั้นเลย
ครับเดี๋ยวพบกับคลิปต่อไปของคุณพ่อค้าคนซื้อก่อนนะครับ แล้วคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับผม